เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์จริงของน้องจิน เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนที่น้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นน้องจินอายุประมาณสิบแปด ก็เรียนอยู่ชั้นม หก ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่อยู่แถวแถวพุทธมณฑล น้องจินก็มีเพื่อนสนิทอยู่หลายคนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกัน ก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันตั้งแต่สมัยม สี่ ทั้งแก๊งก็จะเป็นผู้หญิงหมดเลย เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตอนที่น้องจินกำลังจะขึ้นม หก ตอนนั้นมันเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ประมาณต้นเดือนพฤษภา ก่อนที่เด็กๆจะเปิดเทอม ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมให้มีการไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดนครปฐม ค่ายนี้ก็จะจัดให้กับเด็กม หนึ่ง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เหมือนเป็นการบังคับให้เด็กๆต้องไปปฏิบัติธรรมก่อนเปิดเทอม เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ และด้วยความที่เด็กม หนึ่ง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย มันค่อนข้างเยอะ ครูก็เลยดูแลไม่ไหว เขาก็เลยขออาสาสมัครจากพี่ๆที่กำลังจะขึ้นม หก ให้ไปช่วยเป็นพี่เลี้ยง น้องจินก็เลยอาสาสมัครไปเป็นพี่เลี้ยง โดยได้ชวนเพื่อนๆในกลุ่ม อีกประมาณ เจ็ดถึงแปด คนไปด้วย จำได้ว่าตอนนั้นเปิดเทอมวันที่ สิบห้า พฤษภา วันที่เดินทางไปปฏิบัติธรรมวันแรกเนี่ย ก็ประมาณวันที่ เจ็ด พฤษภา ระยะเวลาในการปฏิบัติธรรมประมาณ เจ็ด วัน พอกลับมาก็จะเป็นวันเปิดเทอมพอดี วันที่ไปครูก็นัดมาขึ้นรถที่โรงเรียน ก็มีรถบัสใหญ่ประมาณสามคัน น้องจินกับเพื่อนก็ขึ้นไปนั่งบนรถบัสรวมกับเด็กชั้นม หนึ่ง ด้วยความที่เป็นเด็กน้องเขาก็จะมีความซนกันมาก พูดกันตลอดทางตั้งแต่ขึ้นรถจนไปถึงวัด ระยะทางจากโรงเรียนไปถึงที่วัดมันก็ไม่ไกลมาก นั่งรถประมาณ สี่สิบ กว่านาทีก็ถึง ตัววัดจะอยู่ติดกับแม่น้ำแห่งหนึ่ง เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างใหญ่ พอไปถึงที่วัดก็จอดรถ เด็กๆก็เดินลงจากรถ ครูก็ให้ไปรวมตัวกันบริเวณหน้าวัด จากนั้นก็พากันเดินเข้าไปในวัด เดินไปแถวๆศาลาการประเรียน ตรงนั้นมันก็จะเหมือนเป็นอาคารสำหรับไว้ปฏิบัติธรรม ลักษณะอาคารมันจะเป็นอาคารกึ่งไม้กึ่งปูน ชั้นล่างเป็นปูน ส่วนชั้นบนเป็นไม้ ตัวอาคารค่อนข้างใหญ่มาก เนื่องจากต้องเอาไว้รองรับให้คนจำนวนมากมาปฏิบัติธรรม ครูก็พานักเรียนไปยังอาคารพักเพื่อเอาของไปเก็บ แล้วก็เปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมลงมารับศีลแปดจากพระ พอทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็พากันไปรวมตัวที่อาคารปฏิบัติธรรม พอขึ้นไปบนอาคาร ทุกคนก็นั่งเรียงกันเป็นแถว เด็กที่มาวันนี้รวมครูแล้วก็รวมประมาณสองร้อยกว่าคน พอนั่งกันเรียบร้อยแล้ว พระท่านก็เดินออกมา ครูก็เลยสั่งให้หัวหน้าชั้นนำนักเรียนทั้งหมดกราบพระ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีการรับศีลแปด จวบจนเสร็จพิธี พระท่านก็เทศน์ แล้วท่านก็สอนถึงวิธีปฏิบัติธรรมเบื้องต้นว่าต้องทำยังไง นั่งสมาธิยังไง เดินจงกรมยังไง น้องจินกับเพื่อนก็ร่วมปฏิบัติธรรมกับเขาด้วยจนถึงช่วงเย็น เนื่องจากพวกเด็กๆรับศีลแปดมาแล้ว ก็เลยทำให้ไม่สามารถกินข้าวเย็นได้ แต่ทางวัดก็ได้เตรียมน้ำปานะไว้ให้ เผื่อใครหิวก็จะสามารถกินน้ำตรงนี้เพื่อเป็นการรองท้องได้ หลังจากกินน้ำปานะเสร็จก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรก ก็เลยยังไม่หนักมาก สถานที่ทางวัดจัดไว้ให้ก็จะแยกเป็นชั้นกัน นักเรียนชายก็นอนรวมกันอยู่ห้องชั้นล่าง ส่วนนักเรียนหญิงขึ้นไปนอนรวมกันอยู่ห้องชั้นบน โดยจะมีคุณครูคอยควบคุมอีกทีหนึ่ง ประมาณสามทุ่มทุกคนก็จะนอน น้องจินกับเพื่อนก็ช่วยกันเดินดู เผื่อว่ามีเด็กคนไหนที่ไม่ยอมนอน เดินดูเดินตรวจจนคิดว่าเด็กๆน่าจะหลับกันหมดแล้ว พวกน้องจินก็พากันมานอนเพื่อพักผ่อน เช้าวันต่อมา หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ ทุกคนก็พากันไปรวมตัวบนอาคารปฏิบัติธรรม เพื่อเตรียมตัวปฏิบัติธรรมอีก ระหว่างที่เด็กๆกำลังเดินขึ้นไปบนอาคาร น้องจินก็สังเกตเห็นเด็กๆกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มของเด็กผู้หญิง สาเหตุที่ทำให้รู้สึกว่าเด็กกลุ่มนี้สะดุดตาก็เป็นเพราะว่า น้องๆในกลุ่มซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้าหก คนน่ะ ทาปากสีแดงกันทุกคน ซึ่งถ้ารับศีลแปดมาแล้ว สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการใช้เครื่องสำอาง การทาปากแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดศีล แล้วแถมผ้านุ่งที่น้องใส่เนี่ย จริงๆแล้วความยาวมันควรจะยาวจนถึงตาตุ่ม ความยาวปกติของผ้าที่ใช้นุ่ง มันก็จะยาวลงมาจนปิดขาเพื่อให้ดูเรียบร้อย แต่น้องกลุ่มนี้กลับพับมันจนสั้น ตอนนี้ความยาวมันก็เลยประมาณแค่หัวเข่าเท่านั้นเอง น้องจินกับเพื่อนก็เลยเดินเข้าไปหา พร้อมกับกล่าวตักเตือนไปว่า น้องๆคะ มาปฏิบัติธรรมแบบนี้ เรารับศีลแปดไปแล้ว น้องๆไม่ควรทาลิปสติกนะ แล้วก็ผ้านุ่งอ่ะ อย่าพับขึ้นมาแบบนั้นได้ไหม เราอยู่ในวัด อยู่ต่อหน้าพระ ก็ควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อยสิ พอฟังจบ แทนที่น้องๆจะเชื่อฟัง กลับมีท่าทางหงุดหงิด แล้วก็พูดกับพวกน้องจินมาว่า เรื่องของหนู พี่อย่ามายุ่งได้ปะ เจอตอบกลับมาแบบนี้ น้องจินก็โมโห ดีที่ในใจยังนึกขึ้นมาได้ว่า ตอนนี้พวกตนนุ่งขาวห่มขาวอยู่ ถ้าโมโหหรือโต้เถียงกับน้องไป มันก็จะเป็นการไม่เหมาะ น้องจินก็เลยเงียบ ไม่พูดอะไร จากนั้นก็เดินไปบอกคุณครู ปล่อยให้คุณครูจัดการน่าจะดีกว่า พอบอกคุณครูเสร็จปุ๊บ น้องจินก็เลยเดินกลับไปนั่งกับเพื่อนๆ ก็เห็นว่าคุณครูเนี่ยเดินเข้าไปต่อว่าพวกน้องๆกลุ่มนี้ ก็ไม่รู้ว่าครูพูดยังไงบ้าง น้องก็มีท่าทางและสีหน้าที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ยอมลบลิปสติกที่ปาก จากนั้นก็ปล่อยผ้านุ่งลงมาในระดับปกติ แล้วน้องจินก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก ตอนนี้พระท่านก็ลงมา เช้านี้เด็กๆจะต้องฟังพระเทศน์ พระท่านเทศน์เรื่องบาปบุญคุณโทษทั่วๆไป จนพระท่านเทศน์เสร็จ ก็มีเด็กคนหนึ่งยกมือถามว่า ในวัดนี้มีผีหรือเปล่าคะ น้องจินก็เลยหันไปมอง ก็ปรากฏว่าคนที่ยกมือถาม ก็เป็นน้องคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับน้องปากแดง ที่น้องจินเข้าไปต่อว่าเมื่อสักครู่ พอถามจบก็ได้ยินเสียงหัวเราะจากเด็กๆ พระท่านก็ตอบว่า วัดเนี้ย ผีไม่น่ากลัวเท่ากับเปรตหรอกนะโยม เปรตที่นี่คนเจอกันเยอะ คนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ ถ้าตั้งใจปฏิบัติก็จะไม่เจออะไร ส่วนมากพวกเด็กเกเรก็มักจะเจอ เขาก็จะมาปรากฏตัวให้เห็น โดยเฉพาะตรงบริเวณท่าน้ำข้างหลังวัด ตรงนั้นหลวงพ่อขอสั่งห้ามเลยว่า ถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ควรไป นอกจากน้ำมันจะเชี่ยวแล้ว ก็ยังมีคนเจอเปรตตรงนั้นเป็นประจำ น้องจินก็หันไปมองกลุ่มเด็กกลุ่มนั้นอีกครั้ง ก็เห็นว่าตอนนี้น้องๆกำลังนั่งซุบซิบพูดคุยแล้วก็หัวเราะกันอยู่ มีท่าทางเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่พระท่านพูด ก็คงคิดกันว่าพระท่านน่าจะหลอกเด็ก น้องจินก็ได้แต่หันไปส่ายหน้ากับเพื่อนด้วยความเอื่อมละอา ตอนพักเที่ยง หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ น้องจินกับเพื่อนๆ ก็ได้มีโอกาสเดินไปยังบริเวณท่าน้ำของวัด ตรงนั้นมันก็จะมีศาลาริมน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ มองเข้าไปก็เห็นแม่น้ำ ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอะไร แต่มันค่อนข้างกว้าง และน้ำก็ไหลเชี่ยวมากๆ ดูได้จากผักตบชวาที่ลอยอยู่บนน้ำ มันลอยไปค่อนข้างไวมาก ถ้าตกลงไปในน้ำ ก็น่าจะว่ายขึ้นมาได้ยากมากๆ พวกน้องจินก็เลยกลัว ยืนมองกันไปสักพักก็พากันเดินกลับ เนื่องจากตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะต้องไปปฏิบัติธรรมในช่วงบ่ายอีก ระหว่างที่เดินกลับ กลุ่มของน้องจินก็เดินสวนกับกลุ่มของน้องที่ทาปากสีแดง ท่าทางกำลังจะเดินไปตรงท่าน้ำ น้องจินก็เลยร้องทักว่า พวกน้องจะไปไหนกัน นี่มันใกล้เวลานัดแล้วนะ กลุ่มของพวกน้องก็เลยบอกว่า หนูอยากเดินไปดูตรงท่าน้ำสักหน่อย ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน จะเหมือนอย่างที่พระท่านบอกหรือเปล่า พวกน้องจินก็เลยบอกว่า ไม่ต้องเดินไปหรอก นี่มันก็ใกล้เวลาที่เขานัดไว้แล้ว เราเดินไปรอเลยดีกว่า แต่กลุ่มน้องๆก็ยังคงยืนยันว่าอยากจะเดินไปดู แล้วก็ให้พวกพี่จินเดินไปก่อนเลย เสร็จแล้วจะเดินตามไป พวกน้องจินเขาก็เลยเดินล่วงหน้ามาก่อน เดินมาจนถึงอาคารปฏิบัติธรรม ตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง ก็เป็นเวลาที่เขานัด ทุกคนก็มาถึง แล้วก็เริ่มเดินจงกรม น้องจินกับเพื่อนก็สังเกตว่ากลุ่มของน้องปากแดงเนี่ยยังไม่กลับมา ก็เลยขออนุญาตคุณครูเพื่อจะเดินไปตามน้อง จากนั้นน้องจินกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าพิน พากันเดินมาตามน้องๆตรงท่าน้ำ เดินมายังไม่ทันถึง มองจากระยะไกลๆ ก็เห็นว่าน้องๆกลุ่มเนี้ยนั่งกันอยู่ตรงศาลาตรงท่าน้ำ แต่ที่น่าตกใจก็คือ เห็นน้องๆกำลังนั่งสูบบุหรี่กันอยู่ พอน้องๆมองมาทางน้องจินกับน้องพิน ก็รีบโยนบุหรี่ลงน้ำ พอน้องจินกับน้องพินเดินไปถึง ก็ได้ต่อว่าน้องๆไปค่อนข้างจะรุนแรง เพราะว่าการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ เขาก็ต้องการให้เด็กม หนึ่งเนี่ยมาตั้งใจปฏิบัติจริงๆ แต่น้องกลุ่มนี้กลับแอบมาสูบบุหรี่ น้องจินบอกกับน้องๆไปว่า เรื่องนี้พี่ต้องฟ้องครูนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้องๆก็จะมาแอบสูบบุหรี่กันอีก ถ้าใครมาเจอเข้ามันก็จะเสียชื่อโรงเรียน น้องๆก็เลยรีบแสดงอาการขอโทษ พร้อมกับบอกว่าช่วยยกโทษให้หน่อย จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว อย่าไปฟ้องครูได้ไหม ขอร้องอยู่นาน จนน้องจินใจอ่อน ก็เลยบอกว่า ถ้าเจออีกแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อไปจะต้องฟ้องครูแน่ๆ จากนั้นก็ให้ทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่อาคารปฏิบัติธรรม แล้วน้องจินก็ได้มารู้ชื่อของน้องผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นหัวโจกของกลุ่ม มีชื่อว่าน้องมิ้น น้องมิ้นดูท่าทางจะเป็นเด็กโตสุดและห้าวที่สุดในกลุ่มนี้ ส่วนคนที่เหลือชื่ออะไรกันบ้าง น้องจินก็ขี้เกียจจำ หลังจากตามเด็กๆกลุ่มของน้องมิ้นกลับไป น้องจินก็เข้าไปปฏิบัติธรรมต่อ การมาครั้งนี้น้องจินกับเพื่อนค่อนข้างจะตั้งใจปฏิบัติมาก จากปกติกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะไม่เรียบร้อย แต่พอมาอยู่วัดก็ต้องปรับตัว แล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆ ก็เลยกลายเป็นคนเรียบร้อยไปเลย คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอน มันก็เกิดเรื่อง ช่วงประมาณสักเที่ยงคืน เด็กๆก็ต่างต้องสะดุ้งตื่น เนื่องจากได้ยินเสียงคนโวยวาย น้องจินก็ตื่นมาเพราะเสียงที่มันดังมาก พอเดินออกไปดู มันก็มีกลุ่มเด็กนักเรียน วิ่งกันมาจากทางห้องน้ำ ก็เห็นว่าในกลุ่มเนี่ยคือกลุ่มของน้องมิ้น น้องจินก็เลยรีบเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่เดินเข้าไปใกล้ๆ น้องจินก็ได้กลิ่นบุหรี่โชยออกมาจากตัวของน้องๆ ตอนนี้เด็กๆก็มีอาการตกใจ ทั้งเหนื่อยหอบทั้งโวยวายเหมือนคนเสียสติ พวกน้องจินก็ต้องรีบเข้าไปปลอบ จนผ่านไปสักพักครูก็เดินมา ถามอีกเสียงหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น จนเหมือนเด็กๆใจเย็นลง ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ขณะที่พวกน้องๆกำลังเข้าห้องน้ำกันอยู่ ก็ทำธุระอะไรกันเสร็จแล้ว ก็มายืนรวมตัวกันอยู่ตรงอ่างล้างมือ อยู่ๆมันก็มีคนเปิดประตูเข้าห้องน้ำมา คนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว เหมือนคนมาปฏิบัติธรรม เด็กๆบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย ก็เลยงงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร พอผู้หญิงคนนี้เข้ามา ก็เดินไปเข้าห้องน้ำ เดินผ่านกลุ่มน้องๆไป แล้วก็ปิดประตู น้องก็มองหน้ากันด้วยความสงสัยว่าเธอเป็นใคร สักพักก็ได้ยินเสียงร้องไห้มันดังออกมาจากในห้องน้ำ น้องเขาก็พากันเดินไปดู สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ทำไม ผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้ไปสักพัก จากเสียงที่มันร้องเบาๆ มันก็ค่อยๆดังขึ้น ตอนนี้เด็กๆก็มายืนรอกันอยู่ตรงหน้าห้องที่ผู้หญิงคนนี้เข้าอยู่ แล้วอยู่ๆเสียงร้องไห้มันก็เงียบ จากนั้นประตูห้องน้ำมันก็ถูกเปิดออก ภาพที่เห็นมันทำให้ทุกคนต้องตกใจ ผู้หญิงสาววัยกลางคนที่ใส่ชุดขาวที่เห็นในตอนแรก ตอนนี้ชุดของเธอมันเต็มไปด้วยเลือด เลือดมันไหลออกมาจากทั้งทางปากทางจมูกแล้วก็ใบหู รวมไปถึงดวงตา ดวงตาของเธอจ้องมองมายังทุกคน ใบหน้าก็ค่อยๆเริ่มเละ ยิ่งมองยิ่งดูสยดสยอง เด็กๆรู้แล้วว่าตอนนี้สิ่งที่เจอมันไม่ใช่คน ก็เลยโวยวายแล้วก็พากันวิ่งออกจากห้องน้ำ พอเล่ามาถึงตรงนี้ คุณครูซึ่งเหมือนจะได้กลิ่นบุหรี่จากตัวเด็กๆ ก็เลยถามว่า นี่พวกเธอแอบเข้าไปสูบบุหรี่กันมาใช่ไหม ด้วยอารมณ์ที่กลัวอยู่ เด็กๆก็เลยรับสารภาพมาว่าใช่ จากนั้นก็เลยโดนคุณครูด่า แล้วครูก็ให้น้องจินจดชื่อทุกคนเพื่อเอาไว้ตัดคะแนนความประพฤติ จากนั้นก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปนอน วันต่อมาเรื่องนี้ก็ถึงหูพระ พระท่านก็รู้ว่าเด็กๆทำอะไรผิดมา ท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เขามาตักเตือนคนที่กำลังทำความผิดในวัด ถ้าเราไม่อยากเจอผี เราก็แค่ตั้งใจปฏิบัติ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปหาทำ แค่นั้นเราก็จะไม่เจออะไรที่น่ากลัวแล้ว อยู่กันมาต่อจนใกล้จะครบเจ็ดวัน น้องจินก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องกลับบ้านก่อน เนื่องจากน้องจินมีประจำเดือน แล้วช่วงที่น้องจินมีประจำเดือน ก็จะเป็นช่วงที่เธอปวดท้องมากๆ เธอก็เลยขออนุญาตคุณครูกลับบ้านก่อน โดยได้โทรให้พ่อกับแม่มารับ จากนั้นน้องจินก็กลับบ้าน จนกระทั่งเปิดเทอม น้องจินก็มาโรงเรียน ก็มาเจอเพื่อนๆ และวันแรกที่ไปเรียนเนี่ย มันก็ยังไม่มีวิชาเรียนมากนัก ครูบางคนก็ยังไม่มาสอน มันก็เลยทำให้มีคาบที่ว่างเยอะ น้องจินเขาก็เลยถือโอกาสเนี้ยนอนฟุบหน้าลงไปบนโต๊ะ คือแค่กะว่าจะพักสายตา แล้วก็นอนหลับไปสักพักก็สะดุ้งตื่น ขณะที่กำลังนอนสลึมสลืออยู่เนี่ย ตอนนี้คือน้องจินน่ะนอนอยู่ในท่าเอียงหน้า อยู่ๆก็เห็นเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ เดินเข้ามาข้างๆโต๊ะที่น้องจินกำลังนอนอยู่ จากนั้นก็ยกมือขึ้นมา กดลงมาบนหัวน้องจิน น้ำหนักที่กดลงมาเนี่ยมันค่อนข้างจะกดแรงมากๆ ตอนแรกน้องจินก็คิดว่าเพื่อนแกล้ง ก็เลยพยายามจะลุกขึ้นนั่ง แต่แรงที่กดเนี่ยมันแรงมากจนทำให้น้องจินขยับตัวไม่ได้ ตอนนี้น้องจินก็เลยพยายามพูดออกมาว่า เฮ้ย เอ กูไม่เล่นแล้ว ปล่อยสักที แต่ก็ต้องตกใจ เพราะเหมือนกับเสียงที่พูดออกมาเนี่ย มันแทบจะไม่ได้ยินเลย พยายามดิ้น มันก็ไม่หลุด จากนั้นก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูน้องจินว่า ขอส่วนบุญหน่อยสิ ขอส่วนบุญหน่อยได้ไหม ตอนนั้นก็มีเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆน้องจินก็คือน้องพิน ก็เหมือนหันมาเห็นว่าน้องจินเนี่ยมีท่าทางแปลกๆ ก็เลยเอื้อมมือมาสะกิดปลุกน้องจิน แล้วก็ถามว่า จิน มึงเป็นอะไร จังหวะที่มือของเพื่อนมาสัมผัสตัว น้องจินก็เหมือนกับหลุดออกมาได้ ก็ลุกขึ้นมานั่งร้องไห้ แล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เนี้ยให้กับเพื่อนฟัง จากนั้นก็มองไปรอบๆ แล้วก็ถามหาเพื่อนที่มาแกล้งที่ชื่อว่าเอ แต่เพื่อนๆกลับบอกว่าวันนี้เอไม่มาโรงเรียน น้องจินก็ถึงกับตกใจ แสดงว่าสิ่งที่เธอเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เพื่อนของเธอแน่นอน เพื่อนๆก็เข้ามานั่งปลอบใจน้องจิน พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องจินกลับมาจากค่ายปฏิบัติธรรมให้ฟังว่า วันที่ลาสิกขาก่อนจะกลับที่วัดก็เกิดพายุฝนตกหนักมากๆ ลมพัดแรงถึงขนาดที่ทำให้หน้าต่างเนี่ยปิดกระทบดังตึ้งตึ้งตึ้งเลย บรรยากาศวัดตอนนั้นมันก็มืดครึ้ม ทั้งที่เป็นตอนกลางวัน แต่ความมืดเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นเวลาสักหกโมงเย็น เด็กๆก็นั่งรวมตัวกันอยู่บนศาลาเพื่อรอให้ฝนหยุด แต่ฝนก็ดูท่าทางจะไม่ยอมหยุดง่ายๆ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงเด็กนักเรียนกรี๊ดขึ้นมา มันเป็นเสียงของน้องมิ้นนั่นเอง น้องมิ้นกรี๊ด จากนั้นก็ร้องไห้โวยวาย แล้วก็วิ่งเข้าไปหาพระ พวกคุณครูก็ตกใจ กลัวน้องมิ้นจะวิ่งไปถูกตัวพระ ก็เลยช่วยกันจับตัวน้องเอาไว้ พอน้องเริ่มสงบสติอารมณ์ ก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อกี้นี้ตอนที่ฝนตก ฟ้ามันก็ร้องดังมาก อยู่ๆน้องมิ้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเป่านกหวีด ดังมาจากทางหน้าประตูศาลา น้องเขาก็เลยหันไปมองตามเสียง สิ่งที่น้องเห็นเนี่ย มันเหมือนเป็นขาคนคู่หนึ่ง เป็นขาที่ยาวมากๆ ความยาวเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เมตรเลย ขาเนี่ยมันค่อยๆเดินผ่านจากประตูฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา น้องมิ้นก็จ้องมอง สงสัยว่ามันคืออะไร สักพักขานั้นมันก็หยุด แล้วน้องมิ้นก็เห็นใบหน้า ใบหน้าหนึ่งที่ค่อยๆก้มผ่านลงมามอง ใบหน้าดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่มันมีขนาดที่ใหญ่มาก ใบหน้าสีดำ ดวงตาของมันลึกโบ จมูกแคบเล็ก ปากยาวและเล็กมากๆ พอมันก้มลงมา น้องมิ้นก็เห็นที่มาของเสียง เหมือนมีคนเป่านกหวีดเมื่อกี้ เสียงที่มันดังหวีดหวิว มันดังมาจากปากอันนี้นี่เอง พอเห็นเท่านั้น น้องมิ้นก็กรีดออกมา แล้วร่างนั้นมันก็หายไป พระท่านก็บอกว่า นั่นแหละโยม ที่เขาเรียกว่าเปรต ตอนนี้น้องมิ้นก็มีอาการตกใจ ตัวสั่น แล้วก็มีอาการระแวงมองไปรอบๆ พระท่านก็เลยจัดการรดน้ำมนต์ให้กับน้องมิ้น พอรดน้ำมนต์เสร็จ น้องก็ดูสงบลง แต่ก็ยังคงนั่งร้องไห้อยู่ จนสักพักฝนก็หยุด คณะนักเรียนจึงได้เดินทางกลับมายังโรงเรียน แล้วเรื่องที่น้องจินเล่าก็จบลงแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ไปปฏิบัติธรรมก็ควรจะตั้งใจให้มากเพราะว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เขารอรับส่วนบุญจากเราทั้งสัมภเวสีผีเร่ร่อนทั้งหลาย ถ้าหากใครไม่ตั้งใจหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีในขณะที่ปฏิบัติธรรม ก็อาจจะเจอเรื่องราวที่น่ากลัวอย่างที่น้องมิ้นเจอก็เป็นได้นะครับ